บุรีรัมย์เฮ ศุภณัฏฐ์คัมแบ็กซ้อมพร้อมลงสนามช่วยทีม ข่าวดีแฟนปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลังแบงค์ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาคืนสนามซ้อมอีกครั้งพร้อมช่วยทีมหลังไทยลีกกลับมาแข่งขันในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ความเคลื่อนไหวของทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดล่าสุดได้รับข่าวดีเมื่อศุภณัฏฐ์ เหมือนตากองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทยหายเจ็บกลับมาฝึกซ้อมได้เป็นที่เรียบร้อยเพื่อเป็นตัวเลือกในแนวรุกให้กับปราสาทสายฟ้าในช่วงเลกที่ 2 สำหรับแบงค์ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาได้รับบาดเจ็บต้องพักไปร่วมๆ 3 เดือนและพลาดลงสนามช่วยบุรีรัมย์ไปถึง 9 นัด โดยนัดล่าสุดที่ลงเล่นคือเกมที่บุรีรัมย์บุกไปเสมอตราด FC 2-2 ก่อนที่ล่าสุดศุภณัฏฐ์หายจากอาการบาดเจ็บและกลับมาซ้อมกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเรียบร้อยพร้อมกับบรรดานักเตะตัวหลักอย่างสุภโชค สารชาติ ศุภชัย ใจเด็ด จักรพันธ์แก้วพรหมและคาดว่าศุภณัฏฐ์จะกลับมาลงสนามได้หลังจากที่ไทยลีกกลับมาแข่งขันอีกครั้งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้